ฮัลโหล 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 สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินมินอีกแล้วนะ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูระบบสวนน้ำกันนะครับ ไม่ใช่ระบบ เอ่อ พามาดูกิจกรรมเทศกาลสวนน้ำกันนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ เห็นไหม อยู่ข้างๆกับระบบสวนนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือกิจกรรมที่เข้ามาวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานี่แหละ ก็ประมาณ สอง วันที่แล้วนะครับ ผมเพิ่งมาทำคลิปนี่แหละ กิจกรรมนี้นะครับ จะมีไปจนถึงวันที่ สิบหก เดือนพฤษภานะครับ ก็คืออีกประมาณ เอ่อ สิบ กว่าวันข้างหน้านี้แหละนะครับ ก็จะจบกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูกันดีกว่านะ ก็จะมาแนะนำน้องๆด้วยนะครับ ว่ามีไอเทมอะไรบ้างนะครับ มีของอะไรบ้างนะ ส่วนใหญ่น้องๆก็จะรู้กันหมดแล้วนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้เข้ามาได้สามวันแล้วนะครับ ผมเพิ่งมาทำคลิปนี้แหละนะ อ่ะ ก็จะมีนะครับ มันแบ่งเป็น เอ่อ ภารกิจที่ต้องทำนะ มันมีอยู่สามอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตลาดของขวัญซึ่งใช้การ์ดกิจกรรมตัวนี้แลกนะครับ เห็นไหม การ์ดที่ผมมี สิบเอ็ด ใบตัวเนี้ย ใช้แลกไอเทม สัตว์ขี่ แล้วก็ชิ้นส่วนได้นะครับ สัตว์ขี่ก็จะมีนี่เลย ก็คือกระเรียนดาวนะครับ นกกระเรียนกระดาษ เห็นไหม นี่ เป็นสัตว์ขี่ที่แบบสวยอ่ะ อยากได้ <laughs> ใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ใบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด การ์ดในการแลกกับกระเรียนตัวนี้นะครับ ไอเทมก็จะมีถั่วมินิ มี เอ่อ ชิ้นส่วนหรือเปล่า เป็น อ๋อ เป็นสกินวันนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น อันนี้หรือเปล่า เป็นชุดแต่งเฉยๆนะครับ นี่ มีไอติมแตงโม มีบอลลูน มีสเก็ตบอร์ด มีสเปรย์ รองเท้า หมวก กางเกงต่างๆนะครับ ลองมาดูกันได้นะ สำหรับตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า กิจกรรมทั้งสามอย่างนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีขอไล่ตั้งแต่ฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะ เทพมือปืนแห่งชายหาด ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรม พี วี พี นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ ก็คือไปยิงไปต่อสู้ไปตีกับเขานะครับ ก็ถ้าเราชนะหรือว่าถ้าเราฆ่าได้เนี่ย เราจะได้ตัวนี้มานะครับ เป็นเหมือนหยดน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเอามาแลกกับลูกมะพร้าวพวกนี้นะครับ นี่ใช้สิบหยดน้ำนะครับ แลกกับลูกมะพร้าวหนึ่งลูก ตอนแรกก็ใช้ห้านะครับ มันก็ขึ้นมาเป็นสิบ ไม่รู้เนาะว่าขึ้นทีละห้าหรือเปล่านะครับ มีอะไรอีกนะครับ เทศกาลสวนน้ำ เทศกาลสวนน้ำก็จะเป็นแมปออนไลน์ทั่วไป หรือว่าแมปที่เราเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ ไปพูดคุยไป เอ่อ ทักทายเพื่อนๆที่อยู่ใน map ได้นะครับ เป็น map เอ่อ เดินเล่นเฉยๆเนาะ นี่เวทีเทศกาลสวนน้ำฤดูร้อนแสนสนุกนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดที่เราจะได้การ์ดพวกนี้นะครับ เช็คอินรายวันเข้าเล่น map ต่อวัน เล่น map สามครั้ง สาม map ต่อวัน เข้าเล่น map มากกว่า สิบ นาที เข้าเล่น map มากกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับปีศาจปืนฉีดน้ำยักษ์ อันนี้ก็เป็น map ที่แบบเราไปต่อสู้กับบอสตัวนี้นะครับ ลองเข้าไปดูเนาะ ก็จะมีเข้าต่อสู้กับบอสหนึ่งครั้ง เข้าแบบต่อสู้กับบอสสามครั้ง ได้รับสามอันดับแรกใน map บอสนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูทุก map เลยนะครับ ขอเป็นอะไรก่อนดี เทพมือปืนแห่งชายหาดเหรอ ไม่เอาหัวร้อน <laughs> เข้าไประวังหัวร้อนนะครับ โดน โดนลุม <laughs> เข้าไปเมื่อกี้ผมโดนลุม โดนลุมยิงจนตายเลย ไม่ได้เกิดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวขอเข้าแมปสบายๆก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห เสียง อ่า นี่ก็จะเป็นแมปเดินเล่นพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ทักทายคนอื่น นี่ สวัสดีครับ นี่นะ พูดคุยกับคนอื่นได้ไหม
โอ้
อ๋อ ฮัลโหล สวัสดีครับ
ครับ
นี่เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนจีนมาร้องเพลงให้ฟังด้วยตอนนี้
ฮัลโหล พอดีเลย
จะบอกว่า คือบี
<laughs>
เออคือบี
มั่วกันไปหมดแล้วตอนนี้
ครับอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าเสียงใครบ้าง ฮัลโหล พวกนายอยู่ไหนอ่ะ อืม
มาอยู่นี่ฮะมาอยู่นี่ฮะอยู่ไหน
ไปด้วยไปนะไม่เป็น
爱你孤身的栏杆，爱你不悔的模样，爱你的日落之望，我更不为
ใครร้องเพลงอ่ะ ใครร้องเพลงอ่ะ โอ้
你波澜的衣裳，在伴着乌云的墙，你和我
เพราะมากเลยอ่ะแปลให้ฟังด้วย
ใครใครร้องเพลงคะเนี่ยใครร้องเพลงคะ
那么像，最后都维持了沉默，
แปลให้ฟังด้วยครับ
沉默
ฮัลโหล
的让爱到底。
น่าจะเป็น
พี่อยู่ไหนฮะพี่อยู่ไหน
น้องๆที่มาจากประเทศจีนนะครับ
เฮ้ย
ฟังเสียง
ของ
อ่ะ
ฮัลโหลน้องที่ที่ร้องเพลงเนี่ยที่ที่ร้องเพลงน่ะเออพี่ทำอะไรอ่ะนอกจากร้องเพลงได้
อ่ะ อ่ะ โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ กลับสู่เมนูหลัก
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวมันจะมั่วกันไปกว่านี้นะ ฮะ ต่อสู้กับปีศาจปืนฉีดน้ำยักษ์นะครับ อ่า ไปต่อสู้กับบอสนะครับ ก็เข้ามาก็จะมีบทนำให้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ ก็ลองมาแปลกันดูเนาะ จะมีดาบให้สองเล่ม สมุดคู่มือหนึ่งเล่ม มีเหรียญมินิ มียากับขนมปังให้นะครับ คู่มือนะ เป็นคู่มือทั่วไปนะ ก็จะเปิดอ่านได้นะครับ นี่เกี่ยวกับบอสนะ มันจะเป็นคู่มือเกี่ยวกับบอสนะครับ ว่าบอสมี skill อะไรบ้างนะครับ ใช้ skill อะไรใส่เราได้บ้างนะครับ บอสอยู่ตรงไหนเนาะ บอกอาวุธ อาวุธมีสองประเภทนะครับ ระยะใกล้ระยะไกลนะครับ อาวุธแบบไหนทำ damage ได้มากได้น้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลำโพงก่อน จะได้รู้ว่าเขาพูดอะไรกันนะครับ ตรงนี้เป็นประตูนะ เข้ามานะครับ เห็นไหม เรามาตรงกลางใช่ไหม มาฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูนะครับ ถ้าเราเข้าไปก็จะไปเจอกับลานบอสนะครับ ถูกต้อง รอแป๊บหนึ่งก็จะมีเหมือนมินิบอสออกมานะครับ ไม่น่าจะใช่บอสใหญ่นะ ไม่ออกมา รอแป๊บหนึ่ง นี่ชุดนายนี่เข้ากับตัวละครนายมากเลย ดูทรงผมกับชุดซะก่อน ชุดผู้หญิงใช่ไหม หรือว่าชุดผู้ชาย ทักทายเขาหน่อย ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล พวกนายไม่พูดกันเลยอ่ะ นี่นายไม่พูดกับเราเลยอ่ะ ฮัลโหล มีใครได้ยินไหมครับ ทักทายหน่อย โอ้ย ค้าง นี่ เป็นไงล่ะ ไม่มีใครตอบเลยอ่ะ ใครพิมพ์ X ก็ไม่รู้นะครับ เงียบ เงียบมาก ไม่มีบอสสักตัวหนึ่ง เห็นแต่คนยืนอยู่ ปิดไมค์แป๊บ <laughs> ไม่มีใครออกมาเลย ไม่มีใครให้ตีเลยอ่ะ ไม่เจออะไรเลยอ่ะ อันนี้คือไม่ได้ตีบอสนะครับ ไม่ได้ตีมินิบอสเนาะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวลองเราออก ออก ออกแป๊บ เราจะได้การ์ดหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองออกไปดูเนาะ เอาค้าง ค้างอีกแล้ว ได้นะ อืม เข้าแมปบอสเฉยๆก็ได้การ์ดนะครับ นี่ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เทพมือปืนแห่งชายหาดกันนะครับ แมปแห่งความหัวร้อน กดเข้าร่วมตรงนี้นะครับ มันจะมีกดเข้าร่วมอีกทีหนึ่ง นี่เลยเห็นไหม เราก็โดนไล่ตีอยู่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อุ้ย ทีมเราได้เปรียบ เห็นไหม ตอนนี้ผมอยู่สีแดงนะครับ สีแดงได้เปรียบอยู่ตอนนี้ อู้ มีอาวุธอ่ะ <laughs> ไม่ทันได้พูดเลย มีอาวุธให้เยอะดีนะครับ นี่ โอ้ ธนู ธนู อ้าว ใจเย็น โอ้ นี่แน่ ใครมายิงก็ไม่รู้ อ่า เอาเข้าไป เอาเข้าไป นี่แน่ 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 ใครมาบุกบ้านก็ไม่รู้ ตี ตีเข้าไป อ้าว เมื่อกี้ยังได้เปรียบอยู่เลย เสียเปรียบละ นี่เห็นไหม แมปแห่งความหัวร้อนนะครับ นี่แน่ ตาย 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 ตายซะ ตายซะ นายคิวเราเยอะมาก นี่ เป็นไง ตีคืน กด คิว อ๋อ คิว เพื่อวางบล็อก ชิ้นสุดนะครับ ใคร ใครชนะ เอาโอเคนะครับ ลองเข้าไปเล่นกันดูเนาะ สำหรับกิจกรรมเทศกาลสวนน้ำนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มีเทศกาลสวนน้ำ มีต่อสู้กับบอสปืนฉีดน้ำยักษ์ มีเทพมือปืนแห่งชายหาด แล้วก็นำการ์ดที่ได้จากด่านทั้งสามด่านนี้มาแลกกับตลาดของขวัญตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ อ่า ใครอยากได้อะไรก็ลองมาแลกกันดูนะครับ ถ้าเป็นนกกระเรียนทั่วไปแบบ แบบถ้าเราต้องซื้อเอาอ่ะ มันใช่อะไรอ่ะ ซื้อเอาก็จะต้องใช้ไปรับ อ๋อ ต้องไปที่สวนน้ำเป็น ก็ต้องอยู่สวนน้ำอะเนาะ อืม <laughs> ผลเทพเทศกาลสวนน้ำก่อนนะครับ อยากได้ตัวนี้มาก ตัวนี้ก็อยากได้ อยากได้หมดอ่ะ <laughs> อยากได้ทุกอย่าง คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็มาแนะนำกิจกรรมดีๆจากเกม mini World เนาะ ก็คือกิจกรรมเทศกาลสวนน้ำนะครับ ลองเข้ามาดูกันได้นะ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ